นี้ก็ต้องขออนุญาตนะครับมาตอบคอมเมนต์นะครับที่เขาชอบมาพูดในคอมเมนต์ผมบอกว่านะครับพรรคส้มนะวันๆไม่เห็นทำอะไรนะครับนะคิดแต่จะเรื่องแก้ไขรัฐธรรมนูญนะครับนะทำแต่เรื่องที่ไม่เป็นเรื่องไปตรวจสอบคนนู้นคนนี้นะครับไม่เห็นแตะเรื่องตำปากท้องของประชาชนที่เดือดร้อนเลยถูกนะครับก็จะขออนุญาตมาอธิบายชี้แจงอย่างนี้นะครับนะที่พรรคส้มนะครับเขาเน้นเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญนะเพราะรัฐธรรมนูญนะครับนะรัฐธรรมนูญหกสิบเนี่ยแหละครับมันเป็นตัวที่ทำให้ปากท้องเรายากลำบากอยู่ทุกวันนี้นะครับคุณเห็นไหมว่ารัฐธรรมนูญอ่ะมันปล่อยให้มีการเลือกตั้งมาไม่ถูกต้องนะครับนะเปลี่ยนนายก สองสาม คนถูกไหมครับนะทั้งนั้นที่ไม่ได้มีความผิดไม่มีความทุจริตเลยแล้วก็พรรคการเมืองที่ควรจะได้รับการ ได้รับเสียงคะแนนสุดควรจะได้เป็นรัฐธรรมนูญแต่ก็ไม่ได้เป็นเพราะงั้นถ้าเขาได้เป็นป่านนี้นะครับนะเรื่องปากท้องของท่านก็ได้รับการแก้ไขไปแล้วแต่รัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับนะมันมันไม่ดีมันมันไม่ดีมันก็เลยทำให้ ปากท้องของท่านก็เดือดร้อนนะครับและที่ข้อที่สองเนี่ยที่เขาทำอยู่ตอนนี้คือการ ปราบแก๊งสแกมเมอร์นะครับนะให้ข้อมูลปราบแก๊งสแกมเมอร์อยู่เนี่ยนั่นก็คือเรื่องปากท้องล้วนๆนะครับนะมีพี่น้องประชาชนคนถูกพวกแก๊งสแกมเมอร์เนี่ยถูกหลอกรายหนึ่งเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านนะครับนะยากลำบากนะครับนั่นก็คือเรื่องของ แก๊งสแกมเมอร์ที่พรรคประชาชนเขาทำอยู่นั่นก็คือปากท้องเหมือนกันนะครับเรื่องประกันสังคมเห็นไหมฮะเรื่องประกันสังคมก้าวหน้าการคำนวณ บำนาญของประกันสังคมนะครับที่คุณไอรัชนกคุณสหัสวัฒน์นะครับนั้นนี่ก็คือเรื่องของปากท้องของประชาชนคนแรงงานทั้งหลายถูกไหมครับนี่ก็เรื่องของปากท้องล้วนๆเลยนะครับนะมันจะเห็นว่ามีนี่เขาเป็นฝ่ายค้านนะครับนะเขาสามารถที่จะผลักดันหรือจะแก้ไขในเรื่องของปากท้องของพี่น้องประชาชนในภาพรวมในฐานะของฝ่ายค้านนะเขาทำได้ขนาดนี้ลองคิดดูนะครับว่าถ้าเกิดมีการเลือกตั้งครั้งหน้านะครับนะแล้วถ้าเกิดพรรคประชาชนได้ไปเป็นรัฐบาลนะครับนะเขาก็จะสามารถแก้ไขปัญหานอกจากโครงสร้างที่ผมพูดมาแล้วเนี่ยทีนี้เรื่องราคาพืชผลราคาสินค้าการเกษตรค่าแรงขั้นต่ำมันก็จะขึ้นสูงขึ้นหมดรวมถึงสวัสดิภาพสวัสดิการของประชาชนก็จะดีขึ้นหมดนั่นคือเรื่องปากท้องขอให้เขาได้เป็นรัฐบาลครับเนี่ยเพราะว่าเขาเป็นฝ่ายค้านเขาทำได้อย่างเต็มที่ขนาดนี้นะครับนะทุกคนก็เห็นกันอยู่แล้วถ้าเขาได้เข้าไปเป็นรัฐบาลนะครับนะครับในการเลือกตั้งครั้งหน้าเชื่อนะครับว่าปากท้องของพี่น้องประชาชนในทุกๆเรื่องเลยก็จะได้รับการดูแลแก้ไขเป็นอย่างดีเห็นไหมครับอันนี้ผมถึงบอกว่าหลายๆคนบอกว่าเขาไม่ได้แก้เรื่องปากท้องจริงๆเขาทำเรื่องปากท้องมาอย่างมากมายแต่ว่าเขาเป็นฝ่ายค้านทำได้เท่านี้ถ้าเขาเป็นรัฐบาลเขาจะทำเรื่องปากท้องของพี่น้องประชาชนให้อยู่ดีกินดีกว่านี้อีกมากมายหลายเท่าครับ